สนับสนุนโดยน้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
พร้อมไหมลูก อ่ะ
พบกับโมนะคะกับรายการโชว์ชาร์ตค่ะ รายการที่จะมาเขาดาวสามอันดับเพลงฮิตประจำสัปดาห์นี้นะคะ แล้ววันนี้นะคะโมก็มีเพลงเพราะๆเพลงใหม่ๆมาให้เพื่อนๆฟังกันเยอะแยะเลยทีเดียว ส่วนเพลงไหนนะคะจะได้เป็น top chart ของสัปดาห์นี้นะคะ เพื่อนๆก็ต้องช่วยกันโหวตทางผ่านทางนี้เลยค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท yaak ที วี สแลช โชว์ชาร์ต ค่ะ เอาละค่ะอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าเพลงไหนจะได้เป็น top ทรี show chart ของสัปดาห์นี้ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ
หน้าตาบุคลิกเนี่ยเออน่ามองกุ๊กกิ๊กแต่ในความสวยงามเนี่ยพี่มีความรู้สึกว่าเราตื่นเต้น เราประหม่าเพราะสายตาเราไม่โฟกัสจะมองซ้ายมองขวาซึ่งในความเป็นจริงถ้าเราเป็นพิธีกรเราต้องมองไปณจุดใดจุดหนึ่งยิ่งถ้าเป็นรายการโทรทัศน์มันคือต้องมองกล้องถูกไหมครับ ต้องมองไปที่กล้องที่ถ่ายเราอยู่
พอเพลงดังๆใจมันก็ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด แค่เพลงมันมันแค่นั้นก็ถูกถูกใจ โอเคโอเคแล้วเธอจะรออะไร Alright alright ก็ฉันแค่อยากอยากชวน มา featuring กัน baby
สังเกตว่า เธอจะเป็นขวัญใจของประชาชน แล้วเธอก็นอกจากจะเป็นขวัญใจประชาชนแล้ว เธอยังเป็นเหมือนคนข้างบ้านของดิฉันด้วย เพราะว่าเราจะสนิทสนมกลมเกลียวกันมากค่ะพี่โด่งเราจะเห็นเธอมาตลอด แต่นุ้ยคะ วันนี้หลายคน เพื่อนๆคงไม่ได้เห็นนุ้ยในห้องที่พี่ได้เห็น แต่พี่ได้เห็นนุ้ยมาตลอด บอกตรงๆว่าวันนี้คาดหวังนุ้ยเอาไว้สูง แต่นุ้ยทำได้ต่ำกว่าที่พี่คาด พี่คิดว่านุ้ยจะแรงได้กว่านี้
ชื่อชื่อข้าวปั้นนะคะข้าวปั้น ข้าวข้าวปั้นไม่ใช่คนญี่ปุ่นค่ะ พอดีว่าคุณพ่อคุณแม่ของข้าวปั้นเนี่ยเป็นคนไทยข้าวปั้นก็เป็นคนไทยด้วยอะค่ะ
เป็นคนมีพรสวรรค์นะครับมันมันรู้มันดูออกว่าคนนี้ชั่วโมงบินเยอะ นะครับแล้วก็แล้วก็หนูก็เป็นธรรมชาติเล่นแล้วก็น่ารักดีนะครับพี่ว่าหนูอะ สูงกว่ามาตรฐานนิดหนึ่ง สำหรับพี่ก็โอเคแล้วนะเพราะพี่ไม่ค่อยให้ใครสูงกว่ามาตรฐานนะครับ
지워버려 잊어버려 그 원인은 낮에 버려 그 옷은 네 남자라는 미, 미 없이 낮에 버려 그 옷은 인사 후회하지 마 Just keep taking one step two step 그리 떠나버려ทิ้งเขาซะทิ้งเขาซะถ้าไม่รักก็เกลียดเขาไป
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดดิฉันว่าคุณก็น่าจะเป็นหนึ่งในสิบหกคนนั้นนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ พอดีว่าชื่อข้าวปั้นนะคะ เออเอ่อไม่น่าจะดี เอา ทอมทอมหน่อยแล้วกันเนาะ เออสวัสดีค่ะ ชื่อข้าวปั้นค่ะ อันนี้ก็แรงไปนะ สวัสดีค่ะ ชื่อข้าวปั้นนะคะ พอดีว่า พ่อเป็น
คือกูดดี้มีเสียง มีเสียงน่ารักน่าฟังนะครับ ไม่ได้เสียงเพราะนะ แต่มีเสียงน่าฟังแล้วกูดดี้มีบุคลิก คือมันดูฟรีๆอ่ะดูแล้วมองดูแล้วมันก็ดูสบาย การแสดงหนูก็พี่ว่ามันก็เป็นธรรมชาติอีก มันสะท้อนมาจากตัวตนข้างในไงพอมันออกมาปุ๊บหนูก็ดึงมันออกมาได้ตามธรรมชาติที่หนูเป็น แต่ไม่ได้บอกว่าหนูเล่นเก่ง แต่หนูเล่นเป็นธรรมชาติ
ค่ะ
มันเหมาะสำหรับคนที่พี่ว่าคนที่เล่นอะไรใหม่ๆ ถ้าเรายังเป็นใครเป็นสวมเป็นบทของใครไม่ได้
ค่ะ
ง่ายที่สุดเลยคือเอาตัวเองความเป็นธรรมชาติของตัวเองออกมาเล่นแล้วก็แสดง ซึ่งกูดดี้สามารถทำตรงนี้ออกมาได้ดีนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
มันรักเลยห้ามไม่ฟัง ใจมันรักเลยห้ามไม่ฟัง yeah ตกหลุมรักเธอมากี่ครั้ง วอนให้เธอมาช่วยที พูดให้คำคำนั้นที Please love me if you can.
น้องแบงค์หมายเลข สี่สิบหก ค่ะ คนนี้ดิฉันต้องยกให้เป็นคู่แข่งที่น่ากลัวของน้องญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่ามีดีพอๆกันเลยค่ะ เสียงเพราะ รูปร่างสูง เรียกได้ว่าเป็นสองผู้เข้าประกวดที่สูงที่สุดของการออดิชั่นในครั้งนี้เลยก็ว่าได้นะคะ น้องแบงค์ทำได้ดีมาก เพียงแต่ว่า drop ไปนิดนึง เมื่อเต้นปุ๊บเนี่ยคำคำนวณพลังในการร้องของตัวเองผิดไปหน่อย พอร้องเนี่ยเสียงขึ้นตัวโน้ตสูงก็ขึ้นไม่ถึง แล้วก็มีอาการ crack ขึ้นมาได้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ การร้องที่ผ่านมาของเขาทั้งหมด รวมทั้งท่วงท่าเต้นที่เขาทำเอาไว้ได้อย่างดีมากเนี่ย crack แค่นั้นคิดว่าไม่เป็นปัญหาแน่นอนสำหรับน้องแบงค์ค่ะ
ฉันไม่ถอดนะฉันไม่ถอดนะฉันไม่ถอดหรอกอ้าวฉันไม่ถอดใจแค่เธอรักใคร You know you're my boy ให้ฉันถอดฉันก็ไม่ถอดนะฉันไม่ถอดหรอกอ้าวฉันไม่ถอดใจเธอจะว่าไง You know you're my boy. You know you're my boy. You know you're my boy. ของเสียกัน
สวยมาก แต่ทีนี้ต้องไปเติมนะคะ พลังแรงเยอะๆ พี่จะบอกให้นะ อย่าคิดว่าจะเป็นแต่เพลงเร็วนะ เดี๋ยวเพลงช้า เวลาต้องใช้อารมณ์เยอะๆ ก็จะเป็นอีก ถ้าไม่มีแรง นะคะ อยากเห็นแอนเก่งกว่านี้อีก เพราะพี่คิดว่าไปได้ไกลกว่านี้อีก นะคะ สู้ๆลูก
สวัสดีเราชื่อข้าวปุ้นนะ แล้วนายอะชื่ออะไร
สาเหตุที่กดเร็วขนาดนี้
ไม่อยากทน น้องไมค์ไม่มีสมาธิใดๆไม่ว่าทำอะไรทั้งสิ้น ในหัวไมค์มีแต่ตัวอักษรอยู่ในกระดาษที่อ่านเอาไว้อะ แล้วก็พยายามนึกตลอดเวลาแล้วบางทีความความจำมันวิ่งไม่ทันสิ่งที่กำลังจะเล่น ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
มันเป็นแบบนั้นทั้งหมดเลยครับงั้นพี่เลยรู้สึกว่าไม่อยากทรมานทั้งคนดูด้วยตัวพี่ด้วยแล้วก็ตัวเองด้วย เนาะสำหรับพี่พี่ว่าไม่ผ่านเลย
เอ่อสวัสดีครับผมต้นน้ำนะครับ เรียกสั้นๆว่าต้นก็ได้ครับ ไม่ work ไม่ work น้อยไป เอ่อรู้ละ ผู้หญิงน่าจะชอบผู้ชายแบบ แสนดี มีน้ำใจ แบบคุณชายอะไรแบบเนี้ย สวัสดีครับ ผมต้นน้ำนะครับ เอ่อยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
น้องบอลอาจจะได้เปรียบเพราะว่า น้องบอลอยู่เกือบคนสุดท้ายแล้วพี่ก็จะวิจารณ์ไปบ่อยๆบอลก็จะใช้จังหวะ
ครับ
จังหวะบีทได้ได้ดีได้ดีกว่าคนอื่นๆนะครับคือมันยังมีความจริงของความเป็นคนอยู่ว่า ถ้าเราจะคิดว่าเราจะทำอะไรเราจะคิดก่อนทำเสมอแต่บอลจะมีความเป็น acting ที่มันดูเป็นลิเกอยู่นะครับคือหมายความว่า มือไม้ท่าทางมันดู ขัดขัดเขินเขินน่ะแล้วมันจะดูเหมือนตั้งเตรียมตั้งท่ารำอย่างเดียว มันมันเลยดูทำให้ทั้งหมดมันดูเป็น ที่จะเรียกว่ามันดูเป็นคันที่คันที่อะเนาะ
เพลงไหนเนี่ยที่มียอดโหวตสูงที่สุดเนี่ยรับรองว่าอยู่ในชาร์ตของเราแน่นอนครับผมอ่ะไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผมไปชมอันดับสามกันเลยดีกว่าครับผมอันดับสาม
ในส่วนของพิธีกรเนี่ยพี่ไม่ติดเรื่องพูดนะครับเพราะว่าจังหวะพี่หลับตาฟัง โอเคหมดแต่พอลืมตาขึ้นมาเนี่ยเหมือนมือไม้เรายังใช้ได้อย่างไม่ ไม่สวยงามมากนักนะคะยังมีการใช้มือที่ซ้ำซ้ำไปซ้ำมาอันนี้แสดงถึงความไม่มั่นใจ นะครับอันนี้ถ้าแก้ไขตรงนี้ได้จะ perfect
รักฉันทำไม รักฉันทำไม No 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 no.
ร้องอะครับเราอะคำนึงถึงถึงท่ามากเกินไปคือตอนนี้เราร้องปุ๊บแล้วเราก็จำท่าโดยที่ไม่ได้มีความรู้สึกกับการร้องกับท่าที่ออกมามันเลยไม่ประสานกันมันดูกลายเป็นว่ารู้ว่าร้องคำนี้จะต้องสะบัดมืออย่างนี้รู้ว่าร้อง อันคำนี้จะต้องยื่นขาแบบนี้มาแต่ไม่ได้มาจากความรู้สึกที่ร้องแล้วออกมาจากแล้วออกมาเป็นท่าเข้าใจไหม
แก้ไม่ยาก ดูเนื้อ นะคะ แล้วเอาความรู้สึกของเนื้อมาใส่ไปในท่า เพราะจะบอกให้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย choreograph ของเซตเนี้ยที่เขาทำเอาไว้เนี่ยทุกท่า มัน เกี่ยวเนื่องเชื่อมโยง กับเนื้อเพลง มันบอกเอาไว้หมดเลย
ไหนๆก็มีเวลาละ ซ้อมพูดซะหน่อย เดี๋ยวเจอหน้าแล้วจะ พูดไม่ออก สวัสดีครับ ผมต้นน้ำนะครับ เรียกผมสั้นๆว่าต้นก็ได้นะครับ อืม เกาหลีเกาหลีนิ่งๆห้วนๆสักหน่อยดีกว่า แล้วต้นเธออะชื่ออะไร เธอนั่นแหละชื่ออะมีป่ะเถื่อนไปปะวะ โคตรเถื่อนเลย แบบนี้นี่มีหวัง ห้า ห้านิ้วนี่เป็นรอยแดงบนหน้าแน่เลย เฮ้ย
มาเรื่องเดียวกันเลยครับพอมันไม่น่าดูปุ๊บอ่ะมันก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากจะดู นะครับเพราะว่าวิธีการออกเสียงหรือวิธีการขยับริมฝีปากของเรามันมันไม่น่าดูนะครับซึ่งจุดดีของเราก็มีแต่จุดด้อยมันออกมาก่อนแล้วแล้วน้องน้องเฟิร์สก็เล่นกับตัวเองไม่ได้ไม่ได้พยายามส่งอะไรออกมาถึงคนดูเลยเล่นอยู่กับตัวเองพูดอยู่กับตัวเองคนเดียวนะครับเฟิร์สไม่สามารถดึงคนดูได้
สนับสนุนโดยน้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
ให้วันเวลาดีๆกับเธอที่มีละลายลงไป ภาพความจำครั้งนั้นจะลบยังไง ต้องเป็นแบบนี้ อีกนานไหม
โอ้ไม่ผิดคีย์ แหม